บทที่หกสิบสาม ปะทะกำลังภายใน เจียยินตงจูงม้าโอหุนกายเซาะ ก้าวเนิบนาไปตามทางน้อย เพ่งตาเจิดจ้าไปเบื้องหน้า รอให้คนของป้อมตระกูลซีเบปรากฏกายมีขาดเลี้ยวโค้งขนาดหนึ่ง รุดหน้าอีกระยะทางหนึ่ง ยังไม่ปรากฏร่องรอยศัตรูขึ้น เจียจินตงลอบสงสัยครุ่นคิดขึ้นหรือสีเบกวงบูเพียงมอบหมายให้สิงบออุ้ยและพวกปรดานั้นคอยสกัดขัดขวางเราบนทางน้อยหรือแต่ตนทราบดีว่ากำลังกับดักของสีเบกวงบูต้องไม่มีเพียงนี้เท่านั้นที่แท้สีเบกวงบูจัดกำลังสามด่านเฝ้ารักษาบนทางน้อยสายนี้ด่านแรกนำโดยหัวหน้าทัณฑสถานเล่งโจวชังด่านที่สองมอบหมายให้สีองครักษ์เฝ้ารักษาแต่ผู้วิเศษชาปินและพวกได้ยินเสียงการต่อสู้ที่ด่านแรกจึงรุดไปยังด่านแรกสุดท้ายบาดเจ็บล้มตายใต้คมกระบี่เจียยินตงจนหมดสิ้นเมื่อเป็นเช่นนี้เจียยินตงเท่ากับผ่านสองในสามด่านมาแล้วยามนั้นทางน้อยเลี้ยวโค้งอีกครามีนำซ้ำพื้นที่ลาดสูงขึ้นเจียยินตงเลี้ยวโค้งไป พลันเห็นบนหินใหญ่ข้างทางก้อนหนึ่งยืนไว้ด้วยชายชราชุดดำผู้หนึ่งตอนนี้ยังอยู่ห่างไกลไม่อาจเห็นโฉมหน้าฝ่ายตรงข้ามชัดตาแต่ผมขาวตัดกับอาภรณ์ชุดดำเพียงดูออกว่าฝ่ายตรงข้ามมีอายุกว่าหกสิบปีแล้วเจียยินตงรู้สึกเหนือความคาดหมายครุ่นคิดในใจ ด่านนี้ไฉนมีคนเฝ้ารักษาเพียงคนเดียวชายชราชุดดำเยือกเย็นยิ่งทั้งที่พบเห็นเจียยินตงยังยืนอยู่บนก้อนหินโดยไม่ว่ากล่าวไม่เคลื่อนไหว เจียยินตงก็แซงเป็นมองไม่เห็นฝ่ายตรงข้ามคลายมือจากยึดบังเหียนม้าก้าวเนิ่มน้ำต่อไป ม้าโอหุ่นกายซอบเป็นม้าแสนรู้ยังคงก้าวย่อย่างติดตามหลัง พร้อมกับฝีเท้าก้าวย่างของเจียยินตงระยะห่างของทั้งสองฝ่ายย่นใกล้เข้า ปรากฏเห็นโฉมหน้าฝ่ายตรงข้ามแล้วมันหน้าผอมซูบหลงเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกขนคิ้วขาวรูปต่ำ ดวงตาสาดประกายเขียวปัดชั่วร้ายริมฝีปากบางเบาอมสีม่วงรูปโฉมชัดตายิ่งชายชราชุดดำเอ่ยปากแล้วกล่าวว่าเด็กน้อยเจ้าแซ่เจียกระมังเจียยินตงชะงักเท้าที่ใต้ก้อนหินกล่าวเสียงเย็นชาท่านเมื่อรู้จักแกต้องแซงถามอีกสีหน้าชายชราชุดดำปรากฏแววโทสะขึ้นกระชากเสียงว่าผู้เยาว์ที่ปากกล้าสามารถทราบหรือไม่ว่าเล่าหูเป็นใคร ไม่ทราบ ชายชราชุดดำกล่าวว่าเด็กน้อยรอสักครู่เจ้าจะประสบวาระสุดท้าย เจียยินตงกล่าวอย่างเฉยชากระนั้นหรือเหตุการณ์จะพิสูจน์ยืนยันเองเจ้าขึ้นมาเจียยินตงช้อนตามองมันกล่าวว่าท่านต้องการให้พระเจ้าขึ้นไปหรือเจ้ากล้าขึ้นมาหรือไม่ เจียยินตงยิ้มอย่างเย็นชากล่าวว่าข้าพเจ้าไม่เคยปฏิเสธคำท้าทายของผู้คนมาก่อนสะกิดเท้าโผล่พุ่งกายขึ้นสูงมาเสร็จและลีวูลงบนก้อนหินก้อนหินมีพื้นที่เจ็ดแปดเสียชายชราชุดดำถอยกายไปสองก้าวเปลี่ยนเป็นยืนประจันกันคนละมุมชายชราชุดดำเพ่งตาเขียวปัดชั่วร้ายจับจ้องมองเจียยินตงเขม็งนิ่งกล่าวว่าผู้แสเจียเจ้าขึ้นมาแล้วอย่าคิดหมายกลับลงไปอีกเจียยินตงกล่าวเสียงเย็นชาอย่างนั้นต้องดูที่ฝีมือของท่านแล้วชายชราชุดดำความจริงบังเกิดโทสะออกพอเห็นท่าทียโสโอหังของเจียยินตง ไม่อาจสะกดกลั้นใจเสืบไป แค่นเสียงด้วยโทสะสืบเท้ามาเบื้องหน้าเห็นเงาสีดำไหววูบพุ่งโถมเข้าหาเจียยินตงดุจสายลมเจียยินตงเบี่ยงกายเล็กน้อย โถมเข้าหาฝ่ายตรงข้ามเงาร่างสองสายพุ่งเฉียดผ่านไป บนก้อนหินบังเกิดเสียงคว้าปานฉีกแผล ทั้งสองสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งกัน เจียยินตงชูมือขึ้น ในมือเพิ่มเศษผ้าสีดำผืนหนึ่งกล่าวว่าครั้งนี้ท่านลงมือล้มเหลวแล้ว ตามเหตุผลชายชราชุดดำเพียงพรำเสียที สมควรเดือดดาลกว่าเดิม แต่การเป็นนายกลับแววขุ่นแค้นบนใบหน้าพลันประราชนาการกล่าวอย่างเยือกเย็นผู้แซ่เจียฝีมือและสติปัญญาของเจ้าเป็นที่เลื่อมใสของผู้คนเล่าโหชะล่าใจชั่ววูบจึงเพลี่ยงพล้ำเสียทีเจ้าเจียยินตงแค่นหัวรอกล่าวว่าต่อให้ท่านไม่ชะล่าใจก็ยากหลบรอดได้ ชายชราชุดดำกล่าวเสียงเย็นชาผู้แซ่เจียฟังว่าตึกสมปรารถนาล่มสลายในมือเจ้า มีเรื่องเช่นนั้น ยังมีคนของป้อมตระกูลซิเบก็บาดเจ็บล้มตายในเงื้อมือเจ้าด้วยใช่หรือไม่ เจียยินตงกล่าวว่า ข้าพเจ้าหากไม่ลงมือไม่อาจฝ่าด่านที่แล้วมาได้ชายชราชุดดำกล่าวอีกว่าเจ้าทราบศักดิ์ตำแหน่งในป้อมตระกูลซีเบของเล่าโหหรือไม่ท่านคงดำรงตำแหน่งสูงส่งในป้อมตระกูลซีเบกระมังชายชราชุดดำกล่าวเสียงหนักแน่นเล่าโหสีง้อเลี้ยง ดำรงตำแหน่งรองหัวหน้าป้อมตระกูลซีเบ ที่แท้คนผู้นี้เป็นจอมอสูรร้ายอื้อฉาวชายาจอมฟ้าใจพิษ สีง้อเลี้ยงคนผู้นี้จิตใจลึกซึ้งชั่วร้ายนิสัยโหดเหี้ยมอำมหิตได้รับการสมยอมยกย่องจากฝ่ายอธรรม เป็นหัวหน้ากลุ่มอธรรม แต่ยี่สิบปีมานี้พลันหายสาบสูญจากวงบุริมที่แท้จอมฟ้าใจพิษได้รับการเกลี้ยกล่อมจากซีเบกวงบู มาดำรงตำแหน่งรองหัวหน้าป้อมตระกูลซีเบ พร้อมกับชักนำยอดฝีมือฝ่ายอธรรมจำนวนมากเข้าสู่ป้อมตระกูลซีเบนี่เป็นความลับของบุริม ผู้คนส่วนใหญ่ล้วนไม่ทราบว่าผู้นำบุริมฝ่ายธรรมะให้การอุปการะหัวหน้าฝ่ายอธรรมเจียยินตงไม่ทราบภูมิหลังของจอมฟ้าใจพิษมาก่อนแต่ดูออกว่าไม่ใช่ชนชั้นดีงาม ดังนั้นกล่าวว่าที่แท้เป็นรองหัวหน้าป้อมแซ่สี จอมฟ้าใจพิษกล่าวสืบต่อผู้แซ่เจียบูลิมร่ำหรือว่าเจ้ามีเพลงกระบี่เกลี้ยวกราดสุดยอดแต่ทว่า แต่ทว่าอย่างไรจอมฟ้าใจพิษกล่าวเสียงเย็นชา เล่าโหเคลือบแคลงสงสัยต่อกำลังภายในของเจ้าเจียยินตงพอฟังก็เข้าใจจิตเจตนาฝ่ายตรงข้ามด้วยปัญญาไวดังนั้นกล่าวว่าซึ่งความจริงท่านไม่ควรเคลือบแคลงสงสัย เพราะเหตุใดหรือหากปราศจากกำลังภายในในเลยเปล่งอานุภาพของท่ากระบี่ได้จอมฟ้าใจพิษแค่นหัวรอกล่าวว่าแต่เล่าหูยังไม่เชื่อ เจียยินตงยิ้มอย่างเย็นชากล่าวว่าฟังจากปากคำท่าน คล้ายคิดทดสอบดูจอมฟ้าใจพิษพลันผลักกระแทกฝ่ามือทั้งสองออกปากตวาดว่าเล่าหูมีเจตนาเช่นนั้นจริงในเสียงกล่าว ทุ่มเทใช้พลังฝ่ามือออกบังเกิดเป็นเสียงครืนครั่นกระแทกกระทันใส่เจียยินตงอย่างเร่งร้อนเจียยินตงแม้คิดไม่ถึงฝ่ายตรงข้ามจะใช้พลังฝ่ามือรวดเร็วปานนี้แต่ตนก็ระวังป้องกันแต่แรกแล้วแค่เป็นเวลาเดียวกับที่จอมฟ้าใจพิษผลักกระแทกฝ่ามือออก เจียยินตงก็ผลักกระแทกฝ่ามือออกไป บนก้อนหินความจริงมีพื้นที่ไม่มากนักฝ่ามือทั้งสี่ข้างของคนทั้งสองออกพลันบังเกิดเสียงระเบิดกึกก้อง พลังฝ่ามืออันปั่นป่วนแหลมคมปาดผิวศิลาชั้นนอกไป เศษหินกระเซ็นซ่านออกรอบบริเวณ ทั้งสองล้วนหงายร่างไปด้านหลัง ไม่ว่าผู้ใดหากถอยกายไปหนึ่งก้าว จะถูกคุกคามร่วงหล่นลงจากก้อนหิน เจียยินตงยิ้มอย่างเย็นชา จับจ้องมองจอมฟ้าใจพิษเขม็งนิ่ง จอมฟ้าใจพิษบังเกิดความแตกตื่นตกใจแล้ว จนบัดนี้มันเพิ่งทราบว่าบุรุษหนุ่มเบื้องหน้า ไม่เพียงมีเพลงกระบี่เกรี้ยวกราดอำมหิต ทั้งยังมีกำลังภายในกล้าแข็ง ในความตื่นตระหนก บังเกิดความคิดช่วงชิงเอาใจกล่าวเสียงเย็นชาเด็กร้ายกาจมีฝีมืออยู่ท่าสองท่านับแต่เล่าหูท่องเที่ยวในบุริม ยังไม่เคยพบผ่านผู้มีกำลังภายในเท่าเทียมกับเล่าหู วันนี้นับว่าสอบพบคู่มือแล้ว หยุดเล็กน้อยจึงตวาดสำทับว่า ลองรับเล่าหูอีกฝ่ามือ ไม่รอให้เจียยินตงเอ่ยปาก เสกกายฟาดฝ่ามือโถมจู่โจมใส่เจียยินตงอย่างสุดกำลัง ตอนนี้เจียยินตงเพิ่งทราบว่า ซีเบกวงบู จะในทรงจอมฟ้าใจพิษมายังด่านที่สาม แสดงแน่ชัดซีเบกงบูคิดยืมมือจอมฟ้าใจพิษกำจัดตนต่อให้ลงมือไม่สำเร็จก็สามารถลิดรอนกำลังภายในของตนแต่จอมฟ้าใจพิษทราบว่าเจียยินตงมีเพลงกระบี่เกลี้ยวกราดอำมหิต ดังนั้นหลีกเลี่ยงจากการใช้อาวุธ เปลี่ยนเป็นหักล้างกำลังภายใน ในความคาดคิดของจอมฟ้าใจพิษ เจียยินตงแม้มีเพลงกระบี่สูงเยี่ยมจะอย่างไรอายุอย่างยาว พลังฝึกปรืออ่อนด้อยดังนั้นคิดใช้กำลังภายในหักหานเอาชัยเจียยินตงพอคาดคำนวณจิตเจตนาของฝ่ายตรงข้ามออกย่อมไม่หักล้างกำลังภายในกับจอมฟ้าใจพิษ ดังนั้นขยับกายวูบทะลันหลบมาด้านขวาของจอมฟ้าใจพิษสะบัดฝ่ามือฟาดใส่ชายโครงด้านขวาของมัน คราครั้งนี้เหนือความคาดหมายจอมฟ้าใจพิษ ยามกระทันหันแทบรับมือไม่ทันท่วงที มันหงายร่างไปด้านหลัง ชะงักท่วงท่าโถมจู่โจมแต่กลางคัน หลบรอดจากฝ่ามือของเจียยินตงอย่างวุดวิด โจมฟ้าใจพิษบันดาลโทสะอีคราขู่คำวรามว่าเด็กน้อยมีกำลังขวัญหรือไม่ เจียยินตงกล่าวอย่างเจชาเป็นอย่างไรหรือ หากมีกำลังขวัญก็หักล้างกับเล่าหูสักหลายฝ่ามือเจียยินตงแค่นหัวโรกล่าวว่าเมื่อถึงเวลาหักล้างข้าพเจ้ารับรองไม่สร้างความผิดหวังแก่ท่านจอมฟ้าใจพิษเข้าใจผิดคิดว่าเจียยินตงกำลังภายในอ่อนด้อยไม่สามารถหักหานอย่างยาวนานกลอกตาตลบหนึ่งแล้วกล่าวผู้แซ่เจีย คำนวณตามพลังฝีมือพวกเรา หากประเมินเช่นนี้ภายในสามร้อยกระบวนท่าอาจจำแนกผลแพ้ชนะได้ เจียยินตงฉุกใจคิดถามว่าท่านนึกหาวิธีรวบรัดการต่อสู้ได้แล้วหรือมีผิดผู้ใดร่วงหล่นลงจากก้อนหิน นับเป็นฝ่ายแพ้เป็นอย่างไร เจียยินตงแค่นหัวเราะกล่าวว่า นี่คือสาเหตุที่ท่านเลือกก้อนหินนี้เป็นสถานที่ต่อสู้กระมังจอมฟ้าใจพิษตัดบทว่าเล่าหูเพียงทำท่านเห็นด้วยหรือไม่ เจียยินตงถามว่าผู้แพ้ต้องกระทำอย่างไร ฮะ พวกเราตั้งประจันเป็นศัตรูเจ้าเห็นว่าผู้แพ้สมควรทำอย่างไร เจียยินตงกล่าวว่าข้าพเจ้าเห็นว่าสมควรบอกกล่าวให้กระจ่างชัดจับประเสริฐกว่า จอมฟ้าใจพิษแค่นเสียงอย่างเย็นชากล่าวว่าผู้แพ้ต้องตัดศีรษะตนเอง ประคองส่งมอบให้เจียยินตงกล่าวโดยไม่ขบคิดข้าพเจ้าเห็นพ้องด้วย จอมฟ้าใจพิษพลันตวัดสองมือ ฟาดติดต่อกันสี่ฝ่ามือกระแทกพื้นหินที่ว่างอยู่หักสะบั้นไปประมาณสี่ห้าเสียจากนั้นหัวเราะอย่างคุ้มคลั่งกล่าวว่าผู้แสเจีย เราหูเห็นว่าพื้นหินนี้กว้างเกินไปแล้ว เจียยินตงรอบแค่นหัวเราะแต่สีหน้าแซงเป็นตื่นเต้นสงสัยกล่าวว่าท่านคิดปะทะพลังฝ่ามือกับข้าพเจ้าหรือจอมฟ้าใจพิษขู่คำรามว่ามีผิด พลางกราดฟาดสองมือติดต่อกันอึดใจเดียวฟาดออกเจ็ดแปดฝ่ามือ ทุกฝ่ามือล้วนคุกคามใส่เจียยินตงต้านปะทะตรงตรง เป้าหมายศัตรูของเจียยินตงคือสีเบกงบู ดังนั้นคิดกำจัดจอมฟ้าใจพิษแต่เนิ่นๆและวิธีที่กำจัดจอมฟ้าใจพิษคือ อาศัยความคิดเข้าใจผิดของมัน หลอกล่อให้มันสูญเสียกำลังภายใน เจียยินตงหน้าแปรเปลี่ยนไปรีบถลันหลบไปยังช่องว่างทางซ้ายโดยไม่สะบัดฝ่ามือเข้าปะทะกับจอมฟ้าใจพิษ ตอนแรก ที่จอมฟ้าใจพิษฟาดฝ่ามือออกก็คำนวณแน่ว่าเจียยินตงไม่กล้าปะทะพลังฝ่ามือกับมัน หลังจากคุกคามเจียยินตงหลบเลี่ยงก็เกรงกำลังภายใน ฟาดใส่พื้นหินโร่บริเวณอีกสี่ฝ่ามือ พื้นหินที่มีพื้นที่วาเศษ พอถูกมันกระแทกทำลายทั้งสองด้านก็กลับกลายเป็นรูปสมอจีนเจียยินตงตาทอประกายวูบฟาดฝ่ามือใส่ด้านขวาของจอมฟ้าใจพิษ จอมโจรใจพิษหมุนตัวอย่างเร่งร้อน เปล่งพลังฝ่ามือฟาดติดต่อกันสามฝ่ามือ เจียยินตงยังคงไม่ปะทะลอยตัวสาดพุ่งไปด้านตรงข้าม นี่เป็นโอกาสไล่ล่าซ้ำเติมอันประเสริฐ แต่จอมฟ้าใจพิษไม่ทันหมุนตัวไปจู่โจม เพียงคิดฟาดฟันทำลายก้อนหินเป็นทางเดินเลียวยาวสายหนึ่ง บีบบังคับเจียยินตงไม่สามารถยืนหยัดทรงกายได้ ดังนั้นมันฟาดต่อกันอีกห้าฝ่ามือ ฟาดฟันพื้นหินเป็นรูปสามเหลี่ยม หลังจากทุ่มเทใช้ฝ่ามือติดต่อกัน จอมฟ้าใจพิษแม้มีกำลังภายในกล้าแข็ง ตอนนี้ก็หอบหายใจเล็กน้อย แต่เจี้ยยินตงก็ถูกมันคุกคามถึงมุมหนึ่งของทางศิลา ดังนั้นจอมฟ้าใจพิษทำลายมุมศิลารูปสามเหลี่ยมเป็นรูปมุมหนึ่ง ตนเองยืนอยู่อีกมุมหนึ่ง ก้อนหินอันกว้างใหญ่ ในที่สุดถูกพลังฝ่ามือกระแทกทำลายเป็นทางคับแคบ กว้างไม่ถึงสามเสียสายหนึ่ง จอมฟ้าใจพิษค่อยหยุดยั้งลง คิดพักผ่อนฟื้นฟูเรี่ยวแรงปากส่งเสียงหัวเราะกล่าวว่าผู้แซ่เจีย เล่าหูคิดใคร่ดูว่าเจ้ากระโดดหลบไปที่ใดอีก เจียยินตงจับจ้องมองจอมฟ้าใจพิษอย่างเยือกเย็น เพียงแค่หัวเราะไม่ส่งเสียงตอบคำท่าทีของเจียยินตง สร้างความประวันลนลานแก่จอมฟ้าใจพิษเล็กน้อย ดังนั้นกล่าวว่าผู้แซ่เจีย เจ้าหากยินยอมติดตามเล่าหู ไปพบสีเบ้เม่งจูไม่แน่นักว่ายังมีทางรอด เจียยินตงพลันกล่าวว่าท่านผู้แซ่สีไม่ต้องเปลืองสมองแล้ว ข้าพเจ้าจะไม่เปิดโอกาสให้ท่านมีเวลาพักผ่อน กล่าวจบสืบเท้าคุกคามเข้าหา จอมฟ้าใจพิษใจหายวูบกล่าวว่าพักผ่อนหรือ เจียยินตงคุกคามถึงเบื้องหน้าจอมฟ้าใจพิษสามเสียคอยหยุดยั้งลงกล่าวว่า ท่านผู้แส่สี ท่านเข้าใจว่าข้าพเจ้าไม่กล้าปะทะฝ่ามือกับท่าน ดังนั้นท่านฟันทำลายพื้นหินเล็กน้อยใช่หรือไม่มีผิด เยยินตงกล่าวว่าแต่รอจนท่านฟันทำลายพื้นหินเล็กน้อยคอยพบว่าตนเองสูญเสียกำลังภายในมากเกินไปใช่หรือไม่ จอมฟ้าใจพิสถานใจอีกครา ปากยังแค่นหัวเราะกล่าวว่าจะต้องการทดสอบดูหรือไม่ เจียยินตงกล่าวอย่างเยือกเย็นมีผิดข้าพเจ้าต้องการทดสอบดู พลางยกสองมือช้าๆ จอมฟ้าใจพิษเฉกเช่นขี่อยู่บนหลังเสือ ได้แต่ยกสองมือขึ้นเสมออก แทบเป็นวินาทีเดียวกัน ทั้งสองผลักฝ่ามือเข้าหาเป็นคำรบสอง เพียงแต่ระยะห่างย่นใกล้กว่าครั้งแรกอีกสามเสีย ในเสียงโครมกึกก้องสะเก็ดหินกระเซ็นซ่านเต็มท้องฟ้า เจียยินตงซ้ายร่างงนเงียนเล็กน้อย แต่จอมฟ้าใจพิษแม้พยายามทรงกายไว้ ยังต้องเสียถอยไปครึ่งก้าวเพียงยืนหยัดมั่น เจียยินตงตวาดเสียงหนักๆฟาดฝ่ามือทั้งสองออกจอมฟ้าใจพิษ เป็นผู้สร้างสถานการณ์ขึ้นเองบีบบังคับมันไม่อาจถลันหลบได้ ได้แต่ผลักฝ่ามือทั้งสองเข้าต้านปะทะ เสียงโครมบังเกิดขึ้น ครั้งนี้จอมฟ้าใจพิษถอยกายไปก้าวใหญ่ รู้สึกสวงอกอึดอัด สองแขนปวดแปลบแทบยกไม่ขึ้นเจียยินตงกล่าวเสียงเย็นชา ท่านผู้แซ่สีไม่อาจล่าถอยอีก เสียงขาดคำจู่โจมออกเป็นคำรบสาม จอมฟ้าใจพิษเห็นสถานการณ์ยิ่งมายิ่งเลวร้าย ผืนใต้เท้างอนแง่นไม่อาจยืนหยัดมั่น ถึงกับใจเขม็งตึงเครียดพลันบังเกิดความคิดชั่วร้ายขึ้น มันพลันงายร่างไปด้านหลัง ถีบเท้าใส่พื้นหินพุ่งออกจากก้อนหิน ขณะพุ่งถอยไปด้านหลังโบกสะบัดแขนเสื้อทั้งสองสัตว์ประกายเล็กละเอียดสีครามเต็มท้องฟ้าโครบคลุมใส่ทรวงอกเจี้ยยินตงประกายสีครามที่สัตว์ออกกลับเป็นเข็มอาบยาพิษร้ายแรง เข็มพิษเหล่านี้แม้ซัดออกในสภาพที่ไร้หลักอันมั่นคงแต่เจี้ยยินตงฟาดฝ่ามือออกจนสุดล้า ไม่ทันชักมือกลับมาคุ้มครองกาย ยากที่จะหลบรอดได้ มีคาดเจี้ยยินตงสะบัดมือลง หยิบยืมพลังที่ฟาดใส่พื้นหิน หมุนร่างโผล่พุ่งสู่ท้องฟ้า เข็มพิษล้วนพุ่งผ่านใต้เท้าไป จอมฟ้าใจพิษชมดูจนตะลึงลานวูบ ได้ยินจี้ยินตงส่งเสียงตวาดที่เบื้องบนศีรษะ จากนั้นปรากฏพลังฝ่ามือคมหนึ่งกดกระแทกลงถึงเสียงโครมพร้อมเสียงครางหนักๆ จอมฟ้าใจพิษร่วงหล่นลงจากกลางอากาศ กลางหลังปะทะพื้นอย่างถนัดถนี ในจมูกปากปรากฏโลหิตไหลทะลักออกมาเจียยินตงพลิ้วตามติดลงมา หยุดยืนอยู่เบื้องหน้าจอมฟ้าใจพิษจอมฟ้าใจพิษรวบรวมเรี่ยวแรงที่หลงเหลือ ยันร่างท่อนบนขึ้นกล่าวอย่างยากเย็น ผู้แซ่เจียเจ้ามีจิตใจลึกซึ้งนักเจียยินตงกล่าวเสียงเย็นชาท่านคิดไม่ถึงจะประสบสภาพเช่นนี้กระมังจอมฟ้าใจพิษผงกศีรษะกล่าวว่าไม่ผิดนี่เป็นผลกรรมตามสนอง หัวหน้าฝ่ายอธรรมผู้นี้คล้ายคิดกล่าวกระไร แต่ไม่สามารถออกได้ ศีรษะห้อยพับไปด้านข้างสิ้นใจตายไป เจียยินตงกวาดมองซากศพจอมฟ้าใจพิษแวบหนึ่ง พึมพำว่าชนชั้นรองหัวหน้าป้อมตระกูลซีบิเมื่อเฝ้ารักษาด่านนี้ คงไม่มีผู้คน เฝ้ารักษาอยู่บนเส้นทางสายนี้อีก พลางเหลียวหน้าไป โอปากส่งเสียงกูเบาๆ มาโอหุ่นกายซอที่เหล่มหญ้าอยู่ห่างไป พลันวิ่งเหยาะย่างมาตามเสียงเรียก เจียยินตงยังคงจูงม้าคู่ขามุ่งหน้าต่อไป จบบทที่หกสิบสาม